ต้มโจ๊กหมูบะช่อนะคะทุกคน คิดฮอดวุ้ย น้องแม็กจังเลยนะคะ น้องแม็กอยู่ไหนนะ น้องแม็กก็เป็นลูกชายคนหนึ่งนะคะทุกคน ที่นินทาแม็กก่อนพอดีนางเข้ามา รู้จักกับแม็กนานมากแล้วนะคะ แล้วก็เห็น
ไม่เหมือนอะไร
เห็นการแสดงใช่แล้วแม็กซ์ลัน เห็นขึ้นเครื่องตอนบ่ายสามโมงครึ่งค่ะทุกคน เห็นแม็กซ์ลันเห็นการเติบโตของน้อง เห็นแบบความสามารถน้องด้วยทีนี้ อ่า มันจะมีช่วงหนึ่งที่ที่เรากำลังหาแดนเซอร์กัน แม็กอะคือเป็นคนแรกที่เรามองเลยนะ ก็คือมันจะมีแม็ก มีครูกีตาร์เนาะที่ที่ที่แต่ว่าครูกีตาร์เนี่ยคือเขามาสมัครของเขาเอง อ่า แล้วก็แต่เราเราอะรู้จักกันเป็นสิบยี่สิบปีเลยครูกีตาร์คือ เคยทำงานกับครูกีตาร์บ่อยมากเพราะให้แต่ก่อนแม่แซมก็ทำเป็นพวกนี้แหละค่ะ เป็น organizer เป็น planner แล้วก็เป็นแบบทำออกแบบท่าเต้นทำอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ช่วยงานน้องๆหลังๆมาก็เลยวางมือ ให้ครูกีตาร์เนี่ยมาช่วยทำแทน แต่พอครูกีตาร์มาสมัครพอดีก็เลยแนะนำบอสว่าครูกีตาร์นี่แหละที่จะสามารถอ่าเป็นเป็นเป็นอ่าแม่ทัพ คิดท่าวางแผนงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้แม็กซ์ลันอ่ะก็เป็นอีกอีกอีก target หนึ่งที่ที่แม่แซมอ่ะ มองไว้ติดต่อแล้วโทร แต่ว่าตอนนั้นน้องยังติดสัญญา ติดสัญญาที่ค่ายเดิมนะคะ เพราะว่าน้อง น้องเป็น trainee มีผลงานออกมา มีผลงานเพลง ผลงานการเต้น ผลงานการ cover ออกมาเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็ ก็รอจนหมดสัญญา พอ พอหมดสัญญาแล้วอ่ะ น้องก็โอเค พร้อมแล้วก็เลยมาเปิดตัวแม็กซ์ลันนะคะ เป็นเป็นลูกชายคนแรกๆเลยที่นึกถึงแล้วก็บอกบอสว่าบอสคนนี้แหละ แล้วก็มีวันหนึ่งที่อ่าเราเล่นที่มหาชัย ก็เลยโทรเรียกน้องมา มาเจอบอสมาพูดคุยว่าโอเค พร้อมที่จะจอยไปด้วยกันไหม พร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็มาคุยกับบอส ก็นางก็น่ารักมาคุยมาพูดคุยอะไรเงี้ย อ่า ส่วนใหญ่อ่ะ อ่า แต่เราอ่ะไม่ได้เป็นคนว่าเอาต้องเอาคนนี้ต้องเอาคนนี้นะ เป็น เป็นเฮ้อ ขึ้นเตือนแล้ว I love TikTok อันทุกคนมันเป็นอะไรอ่ะ หรือมัน
ไม่มีอะไรนะ
เออ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะ พูดอะไรอ่ะ
มันจะขึ้นเตือนอยู่เพราะอะไร
เพราะอะไรเนาะ อุ้ยไม่เห็นผลิตภัณฑ์หรือเปล่า
ใช่ไหม
นี่ไงทุกคน TikTok นี่ผลิตภัณฑ์ฉันอยู่นี่
นี่ค่ะ
เออ ใช่ใช่ไม่โชว์สินค้าค่ะทุกคน โอ้สินค้าอยู่ไกลหืมเอาเซรั่มมาเนี่ยกับกล้องกันหนึ่งมาแชร์รัน นี่ เดี๋ยวเอาถ้วยนี้ออก TikTok กระไดเนาะนี่ โอเคยัง อ๋อเออใช่ปักตะกร้าแล้วไม่พูดถึงสินค้าด้วยมั้ง อ่านั่นแหละทุกคนแล้วก็มาพูดเรื่องแม็กซ์ลันต่อก่อน ทีนี้พอ ฮึต้องพูดถึงสินค้าใช่ไหมแม็กซ์ลันก็ใช้เซรั่มโตเกียวนะทุกคน
อืมตัวนั้นมันอยู่นี่ พี่แม็กก็กินอะไรกินโกโก้กิน
โอเค
ชาเขียว
อ่ะพักคุยแม็กซ์ลันแป๊บหนึ่ง มาค่ะ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างโปรหนึ่งให้หนึ่ง เซรั่มหนึ่งให้หนึ่งสองเก้าศูนย์ กาแฟโกโก้ชาเขียวหนึ่งให้หนึ่ง สองร้อยแปดสิบเก้าส่งฟรี มีเก็บปลายทาง ฟินเดนหนึ่งแปดเก้าวันนี้น่าจะมีค่าจัดส่งอยู่ด้วย อันนี้ใช้จริงนะนี่ทุกคนเอาเอามาจากห้องน้ำอยู่บ้านบอสเลยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ อุดหนุนผู้ผู้ประสบภัยหน่อยนะ อ่า อ่าพาแม็กซ์รันต่อทีนี้ทุกคน แล้วทีนี้พออ่าได้มาพูดคุยมาเจอมาจอยกันก็ได้แม็กมาร่วมงานทุกคน แต่ว่าแม่แซมอ่ะจะพยายามสแกนพยายามติดต่อแล้วก็อ่าดูดูหลังบ้านให้บอส เพราะว่า อ่าอยากเอา แบบถ้าถ้ามาทำงานมาอยู่กับบอสแล้วก็ไม่อยากให้บอสมาต้องต้องมาปวดหัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือพยายามคนที่ หลังบ้านเขาโอเคไม่มีปัญหาแล้วก็พร้อมพร้อมที่จะทำงานจริงๆและที่สำคัญก็คือ สามารถที่จะไปกับเราได้อ่าการทำงานหรือความคิดเห็นต่างๆเนี่ยมันมันจูนแล้วไปกับเราได้ก็เลยนี่แหละพาแม็กมาหาบอสนะคะแม็กซ์ลัน คนแรกเป็นเป็นน้องวิทย์ น้องน้องวิทย์นะคะน้องวิทย์ก็เป็นอ่าลูกที่ที่ที่ดูไว้มีกีตาร์มีน้องวิทย์นะคะ อ่า น้องบอลเนี่ยก็ก็อยู่มามาพร้อมกับครูกีตาร์เนาะเพราะเป็นเด็กเด็กใน ในสตูครูกีตาร์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ เป็นน้องเวฟน้องเวฟนี่เป็นลูกชายลูกชายที่จริงๆอ่ะไม่ใช่สายเต้นหรอกน้องเวฟอ่ะเป็น เป็นสายแบบแม่แซมเตรียมไว้เพื่อที่จะเข้าวงการประกวดถ่ายแบบถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเวฟ อ่า เป็นเด็กๆในในในเซตของบ้านแม่แซม บ้านแม่แซมก็คือบ้านจะจะเรียกกันว่าบ้านลูกหมูทุกคนแม่แซมก็เป็นเหมือน feel modeling นั่นแหละ พาเด็กประกวดพาเด็กเข้าวงการอะไรเงี้ยเหมือนน้องหลิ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 งช่องสามอ่ะตอนนี้ที่ดังๆอ่ะค่ะก็อันนี้เป็นลูกสาวแม่แซมเลย แม่แซมพอ พอน้องเขาถอดเหล็กจัดฟันก็พามาปรับรูปหน้าแล้วก็ส่งประกวด แล้วน้องก็ดังเป็นไวรัลพอเป็นไวรัลเสร็จแล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาเยอะ แม่แซมก็พาเข้าช่องสามไปฝากเลยค่ะ ฝากกับพี่แมวอยู่ช่องสาม ตอนนี้น้องดังมากดีใจมากเห็นน้องแบบมีผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ประมาณนี้ <coughs> ประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะพอที่จะแบบ ช่วยช่วยโตเกียวได้อ่าเอาประสบการณ์ในการทำงานการ ทำต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าน่าจะช่วยบอสได้ไม่มากก็น้อยทุกคน เดี๋ยวแม่แซมจะเอาหมู เอาหมูออกก่อนพอหมูสุกแล้วแล้วก็เดี๋ยว ต้มไข่ โอเค เมาเมาเรื่องเด็กเสร็จแล้วก็ ขายของกาแฟโกโก้ชาเขียวนะคะทุกคนกดได้เลยเด้อ เมื่อวานขอบคุณมากด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ที่ช่วยอุดหนุนผู้ประสบภัยแม่แซมมี่นะคะ แต่ก็ถามว่ายังขายต่อไหมก็ยังขายแหละค่ะ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ของบอสพ่อได้หาได้ซีบกะ กะ กะใส่ต่อเซรั่มหน้านิ่มมาก อุ๊ยเลิศพี่ณฐา แม่แซมไปสุราษฎร์แวะลงประจวบอุ๊ยไอ แวะจังไหนเนาะทุกคนไอ
หย่อนลงสิ
เป็น บินบินวืสไปแหมทุกคน
ให้เขาหย่อนได้ไหมเนี่ย หย่อนลง
<laughs>
ดูนี่ตื่นแล้ว
รอบตัวบอสมีแต่คนเก่งๆ
นี่ตื่นแล้ว ดูนี่ตื่นแล้วค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยแม่แซมคิดจริงๆคิดว่า สายงานของ แม่แซมมาเดี่ยวเนี้ยก็น่าจะพอที่จะ ช่วยบอสได้ นะคะ ก็เลยคิดว่าเราเราเราอยู่ตรงนี้เราเราสามารถเอาเอาประสบการณ์ในการทำงานเงี้ยมามาช่วยนะคะ โตเกียวได้ประมาณนี้ค่ะ ใช่เพราะว่าเจอเจอกันกับมะเดี่ยวมะเดี่ยวก็เป็นลูกสาวในมหาลัยค่ะเพราะว่าเราเราชอบทำกิจกรรมนะคะ อุ๊ย เป็นเด็กกิจกรรมชอบทำกิจกรรมแล้วก็ ทำละครทำเชียร์ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำ เรื่อยมา <coughs> เฮ็ดไข่ลวกก่อนทุกคนเพราะว่ายู ยูรินางกินไข่ลวก ทำไข่ลวกก่อนลูกชายกินไข่ลวก โปรแม่เลิศมากขอบคุณค่ะ แต่ก็นี่แหละทุกคนก่อนก็มีเรื่องราวมากมายหลายอย่างก่อนก่อนที่จะได้มามาอยู่กับบอสมันเป็นเหมือนเหมือนดวงด้วยค่ะทุกคน อ่า ทั้งทางเรื่องเรื่องครอบครัวด้วยเพราะพอพ่อแม่แซมป่วยไงไอ แกเป็นแบบสโตรกค่ะความดันโลหิตสูงมากแล้วก็ แต่ว่าไม่ไม่ได้ตรวจพบมาก่อนว่าว่าว่าแกเป็นแล้วอยู่ดีแกก็ไปทำสวนนี่แหละค่ะทุกคนเพราะแกเกษียณแล้วก็มีที่อยู่ผืนหนึ่งแกก็อยากทำสวนทำอะไรเงี้ยเป็นแบบตามสไตล์คุณพ่อแล้วอยู่ดีแกก็ล้มมามาที่บ้านแล้วแกก็ล้มเลยละค่ะแล้วแกก็ไม่ฟื้นเลยอันนี้ก็เป็นเป็นจุดเปลี่ยนของของครอบครัวแม่แซมเหมือนกันนะคะแล้วก็เกิดเรื่องราวมากมายขึ้นก็เลยแบบว่านี่แหละ ทั้งการทำงานทั้งนั้นจริงๆมันเป็นเหมือนดวงมากเลยที่ที่ที่จะได้มาเจอกับบอสค่ะ ทุกคน แล้วก็อ่าเมื่อเราตอนแรกอ่ะมาแต่งหน้าอย่างเดียวไม่เดี๋ยวก็เป็นลูกสาวก็คือมาทำผมนะคะ ก็คืออยู่อยู่ด้วยกันนี่แหละแล้วก็เดินทางไปกับบอสบ่อยขึ้นพอเราได้แลกเปลี่ยนทัศนคติ ถามตอบแนะนำแล้วเราก็คิดว่าอ่า connection แล้วก็ประสบการณ์ของพวกเราเนี่ยสามารถ support บอสได้เพราะว่าตอนนั้นบอสบอสไม่มีใครเลยทุกคนบอสมีมีทีมแอดมินมีทีมพี่หนุ่มที่ตามมาจากอ่าเริงนกทาแล้วก็มีน้องโกกินะคะแล้วก็แบบได้ปรึกษาวางแผนงานถ้าทุกคนได้ติดตามงานตั้งแต่แรก อี พี หนึ่งจนถึง อี พี เนี่ยสี่สิบแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะจะรู้ถึงพัฒนาการ ของค่ายเพลงโตเกียว คอนเสิร์ตของเราปรับเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบไหนมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนมาเป็นละคร ละครที่เหมือนละครแบบใหญ่ๆรัชดาลัยอะไรเงี้ยเลยค่ะ ใช่แล้วก็ แม้กระทั่งตัวศิลปินเองตอนแรกเราบีบเสื้อผ้าเทคสีเปลี่ยนโทนเปลี่ยนสคริปต์ใหม่ควรมีหัวโชว์มีโชว์ของแดนเซอร์มีคือเราเปลี่ยนแล้วเราพัฒนามาเรื่อยๆเพราะคือทุกอย่างมันเกิดจากการ ปรึกษาพูดคุยแนะนำแล้วก็ลงมือทำนะคะคือบอสบอสเก่งมากค่ะ อ่า ใดๆคือโจ๊กน่าทานมากทุกคนแป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้ใส่ข้าวทุกคนอัน ต้ม ต้มไข่ไว้ก่อนลวกไข่ไว้ก่อนเพราะถ้าเกิดเอาไปในโจ๊กเดี๋ยวกลัวเด็กๆคนแล้วมันจะอันนั้น อ่า ขอบคุณค่ะพี่อาทิตยา จริงๆดีใจมากค่ะที่ที่ได้มาอยู่ที่นี่ดีใจแล้วแบบ อินทุกครั้งเวลาบอสพูดถึงถึงแบบจุดเริ่มต้นหรือพูดถึงงานอินทุกครั้งเวลาเด็กๆเรา เรามีปัญหาหรือเด็กๆเราเจอเรื่องราวอะไรเงี้ยคือน้ำตามันจะออกออกมาแบบเหมือนบอสเลยแม่แซมกับบอสจะเหมือนกันเลยบางครั้งนั่งพูดถึงบอสก็พูดถึงอดีตของบอสแล้วก็พูดถึงว่าเป็นยังไงอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือไห่กันนั่งไห่น้ำกันทุกคน ตอนนี้เราได้ไข่แล้ว เราได้ หมู ที่สุกแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนเป็นหมูบะช่อเป็นก้อนแบบเลิศเลยนะคะ อ่า และเราได้เซรั่มโตเกียวแล้ว <laughs> อันนี้ขิงกับอันนี้ก็พร้อมแล้วนี่พร้อมแล้วนะคะเหลือเหลือเป็นต้มข้าวเนาะทุกคน อ่า ขอบคุณนะคะ <laughs> ยินดีมากค่ะแม่แซมภูมิใจและดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่นะคะแม่แซมเต็มที่ทุกงานที่ได้รับมอบหมายนะคะอะไรที่แบ่งเบาภาระบอสได้อะไรที่เราสามารถดูแลบอสได้เงี้ยแม่แซมจะทำโดยโดยที่ไม่ได้บอกเลยเนาะอ่า อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะพี่พลอยพัฒนา เหมือนแบบเวลาแต่งหน้าเช้าอย่างเงี้ยสายๆแต่งหน้าบอสบอสคือเราจะพยายามไม่รบกวนบอสเวลาบอสนอนอย่างเงี้ยก็คือจะให้บอสนอนเต็มที่แล้วแต่บอสบอสอาจจะรู้เวลาตื่นของตัวเองนะคะว่านัดหมายแต่งหน้ากี่โมงอย่างเช่นแม่แซมกับแม่เดี่ยวนัดหมายอ่าเราออกเที่ยงแต่งหน้าสิบเอ็ดโมงเงี้ยบอสก็จะตื่นประมาณสิบโมงครึ่งบอสจะตื่นเองคือก่อนหน้านั้นคือจะจะไม่รบกวนบอสให้แกได้พักผ่อนเพราะว่า เด็กๆเราอ่ะมีงานเป็นคอนเสิร์ตใช่ไหมแล้วก็เดินทางแต่ว่าบอสอ่ะกลางวันก็มีงานต้องทำคอนเทนต์ต้องดูแลกิจการกลางคืนคอนเสิร์ตบอสจะมีงานมากกว่าเด็กเป็นเป็นเท่าตัวเพราะฉะนั้นเวลาพักผ่อนบอสก็เลยสำคัญนะคะแล้วก็เวลาบอสตื่นมาอย่างเงี้ยก็สิ่งแรกที่แม่แซมเตรียมเลยก็คือกาแฟดำไม่ไม่หวานเลยนะครับเป็นเป็นกาแฟร้อนอ่าให้แกให้แกทานแล้วก็ถ้าวันไหนมีเวลาก็จะถามว่าบอสจะทานข้าวอะไรไหมแล้วก็จะสั่งข้าวไว้แต่ส่วนมากอ่ะมันมันทุกอย่างมันจะแบบรวดเร็วขึ้นรถตู้อะไรเงี้ยแม่แซมก็ค่อยไปแบบ เวฟเวฟซาลาเปาหรือแซนด์วิชหรือกิมบับอะไรเงี้ยที่อยู่ในเซเว่นให้บอสลองท้องค่ะ ประมาณนี้ น้องยูริตื่นแล้วจ้า นางกำลังอาบน้ำอยู่ข้างบนได้ยินเสียงมันตึงตั้งอยู่ข้างบน ขอบคุณค่ะพี่เกสรพี่ปอน่ารักมากอ่าประ ประมาณนี้นะคะ ไข่ได้แล้วทุกคน เพียสามคนสามฟอง ต้องเพิ่มน้ำนี่ น้ำมันบก ใช่ค่ะ บอสเก่งมาก เป็นผู้บริหารที่ดีดีมากๆ วางแผนคิดวิเคราะห์ แล้วก็ลงมือทำ คิดได้ตัดสินใจได้แล้วก็ต้องทำได้ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ที่บอสบอสเป็นอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่กินข้าวแล้วแม่จะทานยาขอบคุณพี่มูลนะคะ ซื้อกลุ่มปิด อี พี ฉีดเลยจ้า จะได้เห็นน้องเล่น <laughs> เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะถ่าย teaser แล้วทุกคน ส่วนใหญ่เด็กๆอ่ะจะแม่แซมจะได้เป็นคนเป็นฝ่ายแนะนำมากกว่าเนาะแล้วก็จะมาเจอกันที่เวทีบ้าง แล้วก็เจอกันที่ที่ออฟฟิศที่ค่าย แต่ว่าส่วนใหญ่แม่แซมก็จะอยู่กับบอสกับมะเดี่ยว เป็นรถตู้แม่แซมมะเดี่ยวนัตตี้กับเบนค่ะ มีห้าคนที่ที่ไปด้วยกัน แอนนี่อยู่ไหนลูก สวัสดีค่ะพี่แอน คิดถึงแอนนี่มาก แอนนี่แม่ทำโจ๊กให้น้องยูริกับป๊อกกี้ทานก่อนขึ้นเครื่องวันนี้เราจะไปที่สุราษฎร์ธานี และไปพร้อมกับเซรั่มโตเกียวก็บินไปกับเราทุกคน เอาแอนอยู่กรุงเทพเหรอ โอ้ย เออเออเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จะได้โทรหาเด้อแอน เพราะว่าจะได้เพราะว่าชุดเต้ยใหม่อ่ะเดี๋ยวจะได้ปรับสัดส่วน เดี๋ยวจะได้ถามถามสัดส่วนอีกอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเด็กเรามันอ่ามีผอมคือเอ้ยมีไอสัดส่วนขยายอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็มีลดลงบางคนนะคะ แอนนี่อยู่กรุงเทพกลับวันไหนจ๊ะโจคนอหอมกรุ่นผงทำน้ำซุปใส นัวลึก